ตราสารหนี้คืออะไร หาคำตอบได้ใน Richclub one minute ครับ ตราสารหนี้นะครับก็คือตราสารทางการเงินรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งผู้ที่ออกเนี่ยจะถือสถานะเป็นลูกหนี้ในขณะที่ผู้ถือนะครับจะมีสถานะเป็นเจ้าหนี้ที่มีข้อผูกพันกันทางกฎหมายว่าผู้ที่ออกนะครับจะต้องจ่ายผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยในแบบงวดและจ่ายเงินต้นคืนตามที่กำหนดไว้ในตราสารโดยทั่วไปแล้วนะครับตราสารหนี้ในตลาดทุนเนี่ยจะหมายถึงตราสารหนี้ที่มีอายุตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไปดอกเบี้ยของตราสารหนี้นะครับจะแบ่งออกเป็นอัตราดอกเบี้ยคงที่อัตราดอกเบี้ยลอยตัวและอาจกำหนดให้จ่ายอัตราดอกเบี้ยทบต้นได้ตราสารหนี้นะครับจะแบ่งออกเป็นสองประเภทได้แก่ตราสารหนี้ที่ออกโดยภาครัฐเช่นพันธบัตรหรือตั๋วเงินคลังและตราสารหนี้ที่ออกโดยภาคเอกชนได้แก่หุ้นกู้ตั๋วแลกเงินและตั๋วสัญญาเงินใช้เป็นต้นครับและสุดท้ายนี้เลยนะครับหากใครมีข้อสงสัยหรือมีคำถามใดๆก็สามารถทักมาพูดคุยกันได้ที่เพจ Richclub ได้เลยครับผมฝากกด like กด share หรือ Subscribe เพจ Richclub ไว้ด้วยนะครับผมและสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ